สวัสดีครับผมชื่อศิริเกตุกิ่งนะครับ อยู่ที่หมู่ 4 ตำบลตะปะเยาะอำเภอยี่งอ มีอาชีพเลี้ยงแพะเป็นอาชีพหลักนะครับ มีความภาคภูมิใจมากในการเลี้ยงแพะนะครับ อันดับแรกที่ภาคภูมิใจก็คือได้ทำตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ โดยใช้หลักง่ายๆนะครับ แล้วก็เพิ่มรายได้ในครอบครัว เศรษฐกิจพอเพียงนี้ เลี้ยงแพะ อยู่ได้ครับเลี้ยงแพะไม่ยากจนนะครับอยู่ชุมชนก็เข้มแข็งด้วยนะครับเราพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ สิ่งหนึ่งก็คือเราได้ช่วยเหลือคนในชุมชน และอีกอย่างหนึ่งก็คือได้ช่วยเหลือเยาวชนที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับที่ต้องการที่จะเลี้ยงแพะหรือผู้มี ความสนใจที่ต้องการเลี้ยงแพะเราก็ได้ให้ความรู้ไปประกอบอาชีพให้เขามีรายได้ก็ถือว่าเราได้ช่วย ในเขาให้มีอาชีพทำตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ ได้รับพันธุ์สัตว์พันธุ์แพะมาจากกรมปศุสัตว์ แล้วมาเลี้ยงขยาย ขายลูกให้กับ เกษตรกรและเครือข่ายและส่วนราชการที่ต้องการนะครับ
หัวค่าสายพันธุ์อีก1,000 หัวข้าสายพันธุ์อีก1,000 เดี๋ยวสั่นแล้วนะ
เนี่ยพอเราไป ประกวดเนี่ย ถ้าดูหน้ามันเนี่ยมันจะมีตำหนิเป็นขาว ซึ่งเขาจะตัดจัดว่าไม่ใช่สายแท้ แต่ตัวเนี่ย
ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0849972977